สวัสดีครับทุกคนอยู่กับผมเซลิโนกับเกม Wuthering Waves อีกแล้วนะครับ วันนี้ผมก็จะมาพูดถึงตัวละคร rerun อย่าง jiyan ว่ายังน่ากดอยู่ไหมกดมาแล้วยังคุ้มหรือเปล่า ยังเก่งเท่าท่านจินซี ท่านเจ้าเมืองจินซีไหมหรือว่าถ้าไปเทียบกับเชียงลี่เหยาเนี่ยยังสู้ไหวหรือเปล่าเนาะอืมงั้นเดี๋ยวก่อนจะคุย skill เนี่ยผมเอา damage jiyan ของผมให้ดูก่อนแล้วกันนะครับว่า damage เขาประมาณไหนสู้สองคนที่พูดถึงเมื่อกี้ได้หรือเปล่า ก็ถ้าพูดถึงเรื่องข้อดีของ jiyan ก่อนนะ ก็จะเป็นตัวตัวละครที่เล่นง่าย skill เข้าใจง่าย setup ง่าย อืม damage ก็ไปทางเยอะนะ ค่อนข้างเยอะเลย ถึงจะไม่ได้เยอะเวอร์ เท่ากับเจ้าเมืองจินซีก็ตามนะครับ อืม แล้วก็ข้อดีอีกอย่างเนี่ยก็จะเป็นตัวที่รวบมอนได้ มอนขนาดเล็กไปถึงขนาดกลางเนี่ยเขาก็สามารถรวบออกมาแล้วเคลียร์ทีเดียวหมดได้เลย ยิ่งในเฉพาะแบบในหอที่ต้องการทำเวลาเนี่ยการแพ็คมอนการรวบมอนเนี่ยถือเป็นเรื่องที่จำเป็นมากๆเลยนะครับเพราะช่วยลดระยะเวลาในการเล่นไปได้เยอะเลย อืมแต่ว่าก็ต้องพูดไปอีกอย่างก่อนนะครับ jiyan น่ะเป็นตัวที่ต้องการ status หลายอย่างมากๆนะครับ ตั้งแต่ crit rate crit damage โบนัส heavy attack aero bonus อ่าค่า regen พลังงานที่แบบค่อนข้างขาดเลยนะครับตรงนี้ อืม jiyan เนี่ยเป็นตัวละครที่เก่งกับการกด ulti เนาะแบบว่าอยากจะกด ulti ได้บ่อยๆ อืมแต่ถ้ากด ulti ไม่ได้เพราะว่าแบบพลังงานไม่พอเนี่ยอันนี้ก็ลำบากอยู่เหมือนกันนะครับ ก็เลยจะกลายเป็น status จำเป็นอีกอันหนึ่งสำหรับเขาเลยนะ อืมเกริ่นกันมานานแล้วเดี๋ยวผมขอเข้าเรื่องกันเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะอธิบาย skill อื่นๆก่อน แล้วผมจะเก็บตรงของ Forte Circuit เอาไว้ที่หลังนะครับ แล้วก็ก่อนจะไปดูข้อมูลใครยังไม่ได้กดไลค์กด Subscribe ให้ผมนะครับ ก็รบกวนกดให้หน่อยนะ ถือว่าเป็นกำลังใจเล็กๆน้อยๆให้ผมนะครับ อืม ไปเข้าไปดูข้อมูลกันเลยดีกว่า การโจมตีปกติกันก่อนนะครับ ก็จะมี สาม แบบนะ ก็จะมีการกดแบบกด tab รัวๆ ให้เป็นการโจมตีแบบปกติเป็น Basic Attack Normal Attack ต่อไปเรื่อยๆจนจบ Move Set เลยนะครับ แล้วก็จะมีแบบที่ สอง ก็คือการกดค้างนะครับ ก็คือการ Heavy Attack ซึ่งสามารถทำซ้อนกันไปรัวๆได้วิธีการกดก็คือเรากด Heavy Attack แล้วปล่อยกดปล่อยกดแล้วปล่อยไปเรื่อยๆนะครับไม่ต้องกดค้างนะ อืม แล้วก็แบบที่ สาม ครับจะเป็นการกดคลิกซ้ายค้างก็จะเป็นการตี Heavy Attack เหมือนกัน แต่ว่าคราวนี้เราจะกดค้างจนเขางัดหอกขึ้นจนเขากระโดดขึ้นไปอยู่บนฟ้าได้เลย อืม แล้วก็ค่อยกดคลิกซ้ายรัวๆๆๆเพื่อให้เขาแบบ punching attack ลงมา แล้วก็ทำ damage ต่อเพิ่มอีกนิดหน่อยนะครับ อืม ซึ่งแต่ถ้าเป็น stage นี้เนี่ย ถ้าเป็นวิธีที่สามเนี่ยก็จะแบบจะกิน stamina ค่อนข้างเยอะเลย เพราะเราจะต้องใช้ stamina ทั้ง plunging attack แล้วก็ heavy attack นะครับ อืม ก็กดเอาเท่ได้นะ แต่กดเท่า damage ผมว่าแบบจะทำมอนกระจุยเปล่าๆนะครับ <laughs> อืม ต่อมามาที่ Resonance Skill นะครับ ก็จะคือ Wind Queller นะครับ ก็จะเป็นการพุ่งออกไปเป็นเส้นตรงทำ damage ครับ สามารถกดได้ทั้งบนพื้นและบนอากาศนะครับผม อืม แล้วก็ขอข้ามไปที่ Resonance Liberation ก่อนเลยนะครับ ก็จะคือ Amber Storm Prelude นะครับ ซึ่งการกด Resonance Liberation ของ jiyan เนี่ยจะเป็นการเปิดโหมดฉิงหลงนะครับอ่าผมไม่แน่ใจว่าอ่านถูกหรือเปล่านะ ถ้าผมอ่านผิดยังไงก็คอมเมนต์ไว้ด้านล่างเลยนะครับ อืม โดยโหมดนี้เนี่ยจะเป็นการโจมตีแบบกวาดไปเรื่อยๆนะครับก็เป็นการดึงมอนรอบๆเข้ามาอยู่ในระยะ แล้วก็พากวาดไปด้วยกันได้หมดเลย ถ้าเป็นมอนขนาดเล็กไปถึงกลางนะครับผม เป็นระยะเวลา สิบ วินาทีครับ ซึ่งตรงนี้เนี่ยจะเปลี่ยนการโจมตีทั้งหมดนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการ tap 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 แบบว่ากดคลิกซ้ายรัวๆๆๆหรือกดคลิกค้างเนี่ยก็จะเป็นการโจมตีแบบเดียวกันหมดเลยนะ จะเป็นการโจมตีแบบกวาดทั้งหมดเลย อืม แล้วก็ damage ตรงนี้จะคิดเป็น damage จาก Heavy Attack นะครับ สามารถใช้โบนัส Heavy Attack มาเพิ่ม damage จากตรงนี้ได้นะ อืม ต่อมาก็ไปที่ Intro Skill กันเลยนะครับ ก็คือ Tropical Strike นะครับผมก็จะเป็นการพอ Intro เข้ามาเนี่ย เขาก็จะแบบปกติเวลา Intro ตัวละครก็จะอยู่ที่พื้นใช่ไหมแต่เนี้ย Intro jiyan จะไปอยู่บนฟ้าแล้วก็ปาหอกปั้งลงมาทำ damage นะครับผมก็ก็ค่อนข้างมี damage นะก็ไม่ถือว่าน้อย แต่ถามว่าจำเป็นต้องอัพไหมก็ก็ไม่ต้องอัพก็ได้ครับ <laughs> ต่อมานะครับของดีที่ทำให้ damage ของ jiyan เนี่ยโดดขึ้นมากๆเลยนะครับ ก็คือ Force Circuit ครับ ซึ่ง Force Circuit ของ jiyan เนี่ยจะเป็นการเก็บ stack ที่ชื่อว่า Resolve นะครับ เก็บได้สูงสุด หกสิบ แต้มอืมโดยจะมีจุดคั่นกลางไว้แบ่งไว้เป็นฝั่งละ สามสิบ แต้มนะครับ แล้วไอ้ Resolve เนี่ยมาทำงานยังไง การทำงานของ Resolve ก็คือถ้าเรามี Resolve ไม่ถึงครึ่งเนี่ยหรือไม่ถึง สามสิบ แต้มเนี่ยก็จะทำอะไรไม่ได้เลยนะอืมแต่ถ้าเราเก็บ Resolve ได้ถึง สามสิบ แต้ม หรือว่าจนกว่าจะมี Wave ขึ้นนะครับ ก็จะเป็นการกด Resonance Skill jiyan อ่ะจะดูด Resolve ไป สามสิบ แต้มเลยก็คือดูดไป หนึ่งหลอดเลย แล้วทำให้ damage ของ Resonance Skill เนี่ยแรงขึ้นนิดนึงอืม ยี่สิบเปอร์เซ็นต์นะครับ แล้วก็อย่างที่สองนะครับ ถ้าเรามีครบ หนึ่ง หลอดหรือมีครบ สามสิบ แต้มเนี่ยอืมการกด ulti ของ jiyan นะครับ จากปกติที่จะเป็นการยืนเก๊กหล่อเฉยๆเนี่ย ถ้าเรามีแต้ม Resolve ถึง สามสิบ แต้มให้เขาใช้นะอืมเขาจะเปลี่ยนเป็นการปาหอกลงพื้นแล้วก็ทำ damage เพิ่มเติมขึ้นมานะครับ โดย skill ตัวนี้เนี่ยจะเปลี่ยนจากชื่อ Emerald Storm Prelude นะครับ เป็น Emerald Storm Finale นะครับผม โดยจะมี damage เพิ่มเติมมาให้ อืม ค่อนข้างเยอะเลยก็ไม่น้อยเลยครับ <laughs> แล้วก็พอหลังจากที่ว่าเราปาหอกลงมาแล้วเนี่ย เรายังสามารถจะควงหอกโดยอยู่ในโหมดของฉิงหลงได้นะครับ อืม ก็ได้ damage ขึ้นมาเยอะเลย แล้วก็ถ้าในหอเนี่ย ถ้าเกิดว่าเราไม่ได้กดเป็น stage แบบของ Finale เนี่ย damage หายเยอะเสียหายหลายแสนอยู่เหมือนกันนะครับ <laughs> แล้วก็ระหว่างที่เรากด ulti เนี่ย เวลาเรากด skill แทรก เวลาเรากดอ่า Resonance Skill แทรกเนี่ย เราจะถือว่าเป็นการดูด Resolve ไป สามสิบ แต้มตลอดเวลา แต่ว่า Resolve เราจะไม่ลดนะ อืม ก็คือเราจะได้ damage บวก ยี่สิบ แต้มตลอดเวลาเลยครับ ในช่วงที่เราอยู่ในสถานะชิงหลงนะ แล้วก็ถ้าเกิดว่าในลักษณะการเล่นจริงเนี่ย ก็วน skill ได้ สอง รอบเลยนะ ตอนที่อยู่ในช่วงระยะเวลาของชิงหลงนะครับ หรือในช่วงระยะเวลาของ ulti นะ เอาล่ะ พูดถึงวิธีการใช้ Resolve ไปแล้ว เรามาดูวิธีการเก็บ Resolve กันบ้างนะครับว่าเก็บยังไง อืม การเก็บ Resolve สามารถเก็บได้ สอง แบบก็คือการโจมตีปกตินะครับผม ไม่ว่าจะเป็น Heavy Attack นะครับ หรือว่าการโจมตีปกติแบบ tap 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 เนี่ย เราจะได้ Resolve ขึ้นมาทั้งนั้นเลย แล้วก็ Intro Skill นะครับผม ซึ่งการเก็บ Resolve ด้วยการโจมตีปกติหรือแบบ Heavy Attack เนี่ย ก็คือจะต้องเก็บเป็นจำนวน หนึ่ง Move Set ถึงจะได้หลอด Resolve สามสิบ แต้มนะครับ อืม ซึ่งถามว่าใช้เวลามันก็ใช้เวลาอยู่ระดับหนึ่งนะ กับถ้าเกิดว่าเรา intro เข้ามาเนี่ย แบบว่าเรา intro เข้ามาปาหอกปั้งเข้าไปเลยเนี่ย เราจะได้ resolve มาทันที สามสิบ แต้มเลยครับ แล้วก็สามารถกด ulti ได้ทันทีเลย อืม แต่ว่าในส่วนของ ulti อ่ะ ถ้าเกิดว่าเราแบบว่า intro เข้ามาแล้วตัวละครเราอยู่สูงเกินไปอ่ะ เราจะกดไม่ได้นะ ต้องอยู่ในแบบในระดับหนึ่งอ่ะไม่สูงจากพื้นมากครับ ยังพอกด ulti ได้ แต่ถ้าสูงมากเกินไปก็จะกดไม่ได้นะ หรือว่าเราจะ plunging ลงมาก่อนทีนึงแล้วค่อยกด ulti ก็ได้ยังไง อันนั้นก็การันตีกด ulti ขึ้นอยู่แล้วนะครับ แล้วก็จะมี resolve สามสิบ แต้มได้ใช้เป็น finale แน่นอนครับ อืม แล้วก็สุดท้ายของ skill นะครับ ก็จะเป็น skill outro ของ jiyan นะครับ ซึ่งตัว outro ของ jiyan จะเป็นการส่ง buff ให้เพื่อนคนถัดไป ซึ่งคนถัดไปเนี่ยจะได้มันจะมีมังกรวนอยู่รอบๆสองตัว ซึ่งเมื่อเพื่อนคนนั้นเนี่ย กดชาร์จโจมตีกด Heavy Attack นั่นแหละครับ อืม ก็จะมีหอกแทงขึ้นมาจึงทำ damage ตาม Attack ของ jiyan นะ เป็น damage ลมนะครับ อืม สามารถกดใช้ได้ สอง ครั้ง และเมื่อหลังจากที่เรากดใช้ไปแล้วครั้งนึงเนี่ยต้องรอ cooldown หนึ่งวิเราถึงจะกดชาร์จโจมตีเพื่อให้หอกแทงขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งอืม แต่ว่าระยะเวลาของ buff ตัวนี้จะอยู่แค่ แปด วินะครับ ซึ่งในความเป็นจริงแล้วอ่ะได้ใช้แค่ครั้งเดียวหรือบางทีก็ไม่ได้ใช้เลยครับ อืม แต่อย่างตอนถ้าเกิดสมมติว่าเล่นกับ Shorekeeper อะไรเงี้ย อ่ะ ผมจำเป็นจะต้องชาร์จตีหนึ่งทีเพื่อระเบิดผีเสื้ออยู่แล้ว อืม ก็ได้ใช้อย่างน้อยหนึ่งครั้งครับ แต่ไม่ถึงสองครั้งแน่นอน อืม ต่อมาในส่วนของ Status Bonus ที่อัพขึ้นต่อจาก skill แล้วก็ Inherent Skill นะครับ ก็จะได้ Attack สิบสองเปอร์เซ็นต์ Crit Rate แปดเปอร์เซ็นต์นะครับ แล้วก็ส่วนของ Inherent เนี่ย ขั้นแรกนะครับ เมื่อเรา Intro เข้ามาจะได้ Attack สิบเปอร์เซ็นต์ สิบห้า วิ อืม และอันขั้นที่สองนะครับ เมื่อ jiyan โจมตีโดนศัตรูจะได้ Crit Damage สิบสองเปอร์เซ็นต์ แปด วิ ซึ่ง jiyan โจมตีโดนศัตรูตลอดเวลาอยู่แล้ว นั่นก็เท่ากับว่าเราจะได้ Crit Damage บวก สิบสองเปอร์เซ็นต์ตลอดเวลาแน่นอนจนกว่า jiyan จะหยุดตีไป แปด วิครับ อืม อ่ะ จบไปแล้วสำหรับ skill นะครับ เรามาดูกันที่ Resonance Chain กันบ้างดีกว่า ด้วยความที่ว่าเป็นตัวแรกของเกมเนาะ Resonance Chain ก็เลยจะเข้าใจค่อนข้างง่ายนะครับว่าทำอะไรได้บ้างเนี่ย มีไม่กี่บรรทัดเอง อืมอ่า chain ที่หนึ่งนะครับ Benevolent นะครับ ก็จะทำให้กด Resonance Skill ได้ สอง ครั้ง แล้วก็จะกิน Resolve น้อยลงจากครั้งละ สามสิบ เหลือครั้งละ สิบห้า ครับผม อืม chain ที่สองนะครับ เมื่อเรากด Intro เข้ามาแล้วเนี่ย เราจะได้ Resolve เพิ่มขึ้นอีก สามสิบ นะครับ แล้วก็รวมกับของเก่าอีก สามสิบ ตอนที่เรากด Intro เข้ามาด้วยผลของ Force Circuit นะ แล้วก็จะมี Resolve ทั้งหมด หกสิบ แต้มทันทีเลยนะครับ อืม แล้วก็จะได้ เอ ที เค เพิ่มขึ้นอีก ยี่สิบแปด วินะครับ มี cooldown สิบห้า วินะ หลังจาก trigger แล้ว หนึ่ง ครั้ง chain ที่ สาม นะครับ เมื่อ jiyan กด Intro กด skill หรือกด ulti ไม่ว่าจะใช้ Resolve หรือไม่ใช้ Resolve จะโดนหรือไม่โดนมอนก็ได้ ก็จะได้ crit rate สิบหกเปอร์เซ็นต์กับ crit damage อีก สามสิบสองเปอร์เซ็นต์ครับ อ่ะ อันเนี้ยผมแนะนำว่าถ้าเกิดว่ามีได้ก็จะดีเพราะว่าช่วยเรื่อง stat ของ jiyan ได้มากๆเลยครับ อืม Chain ที่ สี่ นะครับ เมื่อกด ulti จะใช้หรือไม่ใช้ resolve ก็ได้นะครับ จะแจกโบนัส Heavy Attack ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ให้ทุกคนในทีมครับผม สามสิบ วิอืมซึ่งตัวเองก็ได้เหมือนกันนะอืม ต่อไป chain ที่ ห้า ครับผมขอแบ่งเป็น สอง ส่วนนะ ส่วนแรกก็คือ Outro จะความจะทำความเสียหายเพิ่มขึ้น หนึ่งร้อยยี่สิบเปอร์เซ็นต์ก็คือตอนที่เพื่อนกดชาร์จตีแล้วมีหอกแทงขึ้นมานั่นแหละ อืมจะมีความเสียหายเพิ่มขึ้น หนึ่งร้อยยี่สิบเปอร์เซ็นต์ก็คือ หนึ่ง เท่ากว่าๆส่วนที่ สอง นะครับ เมื่อ jiyan โจมตีโดนจะเพิ่ม Attack ให้ สามเปอร์เซ็นต์ แปด วินาที stack ได้สูงสุด สิบห้า ขั้น ซึ่งเราก็จะได้ buff มา สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ถ้าเราเก็บเต็ม ซึ่ง แปด วิเนี่ยเราอาจจะโจมตีได้ไม่ถึง สิบห้า ครั้งนะ เพราะอาจจะบางทีอาจจะต้องหลบบ้างหรือแบบกด skill บ้างอะไรอย่างนี้เนาะอืม แต่ตรงนี้ปัญหาตรงเนี้ยจะไม่มี เพราะถ้าเรา intro skill เข้ามาอืมเราปาหอกลงมาเนาะด้วย intro buff ตรงเนี้ยจะดีดขึ้นว่าเรามี สิบห้า ขั้นทันทีเลย โดยที่ไม่ต้องมาตั้งตีถึง สิบห้า ครั้งนะครับ ก็คือถ้า intro เข้ามาก็ได้ buff เอ ที เค สิบห้าเปอร์เซ็นต์ แปด วิไปเลยยาวๆนะครับผม อืม ก็เป็นตัวที่แบบ buff เอ ที เค เยอะเหมือนกันนะ ต่อไปครับ chain สุดท้ายครับ อันนี้ก็ chain แปลงร่างเลยเหมือนกันนะครับผม <laughs> ก็ทุกครั้งที่ชาร์จโจมตี intro skill หรือ resonance skill นะครับ จะมี stack ที่ชื่อว่า momentum ขึ้นมา ซึ่งสามารถสะสมได้ สอง stack ด้วย stack นี้เนี่ยจะเพิ่ม damage ให้กับ ulti แบบใช้ resolve หรือก็คือ ulti แบบ finale โดย stack หนึ่งจะเพิ่มให้ หนึ่งร้อยยี่สิบเปอร์เซ็นต์ สอง stack ก็คือ สองร้อยสี่สิบเปอร์เซ็นต์นะครับ ก็คือตอนเรากดเข้ามาเนี่ยเราก็จะ intro เข้ามาอยู่แล้วครั้งหนึ่งแล้วกด skill อีกครั้งหนึ่งใช่ไหมอืมก็จะได้มาแล้วสอง stack พอเรากด finale เนี่ย เราก็จะได้ damage เพิ่มขึ้นอีก สองร้อยสี่สิบเปอร์เซ็นต์แต่ว่าตรงนี้เนี่ยจะให้แค่ตอนปาหอกลงมาเท่านั้นนะครับ ไม่นับตอนกวาดนะ ไม่นับตอนอยู่ในร่างขวินหลงนะครับ อืมแต่ก็อย่างว่าแหละครับ เราก็จะมีวิธีเล่นเพิ่มขึ้นมานิดนึงนะ มีขั้นตอนเพิ่มขึ้นมานิดนึง อย่างแต่ว่าเราปาหอกลงมาใช่ไหมแล้วปกติเราจะกด ulti เลย แต่อันนี้เราจะปาหอกหนึ่งที กด skill หนึ่งที แล้วก็ไม่ต้องกลัวแบบ เอ้ย ปาหอกลงมาแล้วแบบกด skill เดี๋ยว resolve ไม่พอใช้จะไม่ได้แบบโหมด finale หรือเปล่า ก็ไม่ต้องห่วงนะครับ เพราะเรามี chain ที่หนึ่งครับที่ว่า เราใช้ resolve น้อยลงจาก สามสิบเหลือ สิบห้า แต้ม แล้วก็จะมี chain ที่สองนะครับที่ว่าจะได้ตัว resolve เพิ่มขึ้นอีก สามสิบ แต้ม ก็ไม่ต้องห่วงเรื่อง resolve เลยมีพอใช้แน่นอนเหลือๆแน่นอนนะครับ อืม แล้วพอเรา ได้ stack ของโมเมนตัมมาแล้วเรากด ulti แล้วก็ปาหอกลงมา แล้วก็ตู้มทุกอย่างก็จะหายไปครับผม ก็แต่ว่าก็อยู่ที่ chain หกเลยนะ ก็หลายบาทอยู่ <laughs> ยังไงถ้าเกิดว่าถ้าใครอวยแล้วแบบมีงบเหลือๆเนี่ยก็เปิดมาก็ได้นะแต่ผมมองว่าแค่แบบว่า chain สามเนี่ยผมว่าพอละเก่งสุดของ jiyan ละ ถ้าไม่นับ chain หกนะ อืม ต่อไปเราไปคุยกันที่อาวุธประจำตัวกันดีกว่านะครับ ก็คือ Verdant Smith นะครับ ออฟหลักนะครับ เอ ที เค off รองเป็น Crit Damage ครับ แล้วก็ส่วน perk เนี่ยพอใส่ปุ๊บก็จะได้ damage ธาตุทุกธาตุเลย สิบสองเปอร์เซ็นต์นะครับ และเมื่อกด Intro หรือร่าย ulti ขึ้นมาเนี่ยจะได้ Heavy Attack ยี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ สิบสี่ วิซ้อนได้สูงสุดสองขั้น ซึ่งเมื่อตอนเราเล่นจริงๆเนี่ยเราก็จะกด Intro แล้วกด ulti อยู่แล้วก็จะได้ สอง ขั้นแน่นอน ไม่ว่าจะโดนหรือไม่โดนมอนนะครับก็จะได้ค่า Heavy Attack ขึ้นมา ยี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์เลยสูงสุด สอง ขั้น ซึ่งเท่ากับว่าเราจะได้โบนัส Heavy Attack ทั้งหมด สี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์นะครับ ก็เป็นประจำตัวเนาะก็แบบว่า buff ค่อนข้างแรงเลยสำหรับ Heavy Attack นะครับ แต่ว่าถ้าเอาไปใช้ให้คนอื่นเนี่ย ก็อาจจะได้ใช้แค่แบบว่า off รองที่เป็น Crit Damage กับ perk ที่ว่า เป็น damage ธาตุ สิบสองเปอร์เซ็นต์ แค่นั้นครับผม อืม เพราะว่านอกจาก jiyan แล้วเนาะก็ไม่มีใครที่แบบเล่นเป็น Heavy Attack แบบจริงๆจังๆกันเลยนะครับ อืม แม้แต่ขนาดตัว buff Heavy Attack อย่าง Mortefi เนี่ย เขาก็ยังไม่ได้เล่นชาร์จตีกันเลยนะครับ ก็ยังแบบเน้น spam skill เน้นสแปมแบบ Resonance Skill กันมากกว่าเนาะ อืม ส่วนถ้าไม่มีประจำตัวเนี่ยก็เป็นดาบใหญ่ตู้ถาวรก็ได้ เพราะจะมีการช่วยการ regen พลังงานนะครับ หรือว่าจะเป็น บี พี ที่มี crit rate ก็ได้ อืม หรือจะเป็นแบบดาบสีดาวที่ช่วยเพิ่มแจก เอ ที เค อย่าง Helios Heaver ก็ได้ครับ แต่ไม่ค่อยแนะนำเท่าไหร่นะ อืม สุดท้ายนะครับ มาพูดถึงความยากลำบากในการปั้น jiyan กันหน่อยดีกว่า ก็คือข้อแรกนะครับ jiyan เนี่ยหิว crit rate ครับผม เพราะว่าโบนัสที่ตัว status แจกมาให้เนี่ยมีแค่ แปดเปอร์เซ็นต์ เอง แล้วประจำตัวเนี่ยก็ให้เป็น crit damage ครับทำให้คอร์สสี่ของเราเนี่ยแทบจะต้องบังคับเป็น crit rate เลย เว้นแต่ว่าเราจะไปหาแบบออฟรองเป็น crit rate ได้แบบทุกช่องเลยเงี้ย แต่ถึงจะอย่างนั้นผมก็ว่าไม่พออยู่ดี <laughs> เพราะแบบมี ห้า ช่องใช่ไหม crit rate ห้า ช่องก็ได้ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เองอะผมว่าไม่พอใช้ <laughs> ไม่แบบนึกสภาพแบบว่า crit rate แล้วไม่พอแล้วแบบเรากด ulti แบบ finale ที่แบบว่าแบบกิน resolve เข้าไปเนี่ยแล้วไม่ crit ทีนี่ก็ damage ก็เสียหายอยู่เหมือนกันนะครับ เศร้าซึมเลยนะ <laughs> ต่ำๆที่ผมเล่นแล้วแบบค่อนข้างโอเคนะแบบ damage ค่อนข้างนิ่งนะก็สักประมาณ หกสิบเปอร์เซ็นต์ ครับ crit rate ประมาณ หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะ แต่ว่ามันก็มีหลุดๆอยู่หลายทีเหมือนกันแบบผมปาไปแบบ หกเจ็ด ทีเงี้ยอาจจะติดสักแบบ สี่ ที ห้า ทีอะไรเงี้ยมีแบบหลุดๆบ้างครับผม อืม แต่ถ้าแบบจะให้ดีเนี่ยก็ เจ็ดสิบ ประมาณ เจ็ดสิบ อันเนี้ย damage จะค่อนข้างนิ่งละ อ่ะ ก็จบหอทันถ้าเป็น เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะ ซึ่งของผมก็ใช้อยู่ประมาณนั้นครับผม ผมก็อยู่ประมาณ หกสิบแปด ประมาณนี้ครับ แต่ว่าผมจะมีตัว Shorekeeper เนี่ยมาช่วยเติม crit rate ให้อีก สิบสองเปอร์เซ็นต์ สองจุดห้าเปอร์เซ็นต์ นะ อืม จากตัว passive ของเขานะครับ อืม แล้วก็สองครับ jiyan เป็นตัวที่หิวค่าพลังงานนะครับ คือ damage ของ jiyan น่ะมาจากการกด ulti ใช่ไหมทั้งร่าง finale แล้วก็เราอยากรวบมอนด้วย เพราะว่าต้องการทำเวลาเนาะ มันก็เลยเป็น ดี พี เอส ที่ต้องการกด ulti ให้ได้ตลอดเวลาทุกครั้งที่ rotate มาหาเขานะ อืม แต่ถ้ากด ulti ไม่ได้เนี่ยก็หมองอยู่เหมือนกันนะครับ เพราะว่าพอกด ulti ไม่ได้ jiyan จะเป็นตัวที่เคลียร์ทุกอย่างได้ช้ามากๆครับ <laughs> แล้วก็ส่วนค่ารีพลังงานที่แบบต่ำๆแบบต่ำที่สุดเลยนะ ก็คือ หนึ่งร้อยสามสิบ ครับผม ถ้าใช้ในการเล่นหอนะ อืม ยิ่งถ้าแบบไม่มีมอนอะไรเงี้ย ก็อยากให้ทำเยอะกว่านี้ ก็คือ หนึ่งร้อยสามสิบ เนี่ยอาจจะต้องมีแบบสลับตัวมาเพื่อแบบกด skill ทิ้งทีนึง ก่อนที่แบบจะกลับไป set up ต่อ แล้วค่อย intro กลับเข้ามาเพื่อเอา resolve มากด ulti เป็นร่าง finale นะ อืม ก็ หนึ่งร้อยสามสิบ ก็ยังแอบฝืดๆ ไม่แอบอะก็ฝืดเลย แต่ว่าก็ไม่ได้ทรมานอะไรขนาดนั้น แค่แบบต้องมีขั้นตอนในการเล่นสลับไปสลับมาเพิ่มเติมขึ้นนิดนึง คือตัว jiyan น่ะเป็นตัวที่ไม่ได้ใช้พลังงานเยอะกว่า ดี พี เอส ห้า ดาวคนอื่นนะ แต่ว่าคนอื่นน่ะเขากด skill ได้บ่อย อย่างแบบคาชาโล หลิงหยาง เอ็ม ซี มืด ซิงลี่เหยา จิ้นฉีนะครับ แต่ละตัวเนี่ยจะมี cooldown ที่ไม่นาน หรือไม่ก็จะมีการ reset cooldown มีการเปลี่ยนรูปแบบ skill ทำให้กด skill เบิ้ลได้ หรือแบบว่าไม่มี cooldown เลยอะไรอย่างเงี้ยครับ อืมทำให้กด skill ได้บ่อยทำให้เก็บพลังงานได้ค่อนข้างเยอะในการแบบเล่นแต่ละครั้งนะครับในการ rotate แต่ละครั้งนะ แต่ตัวของ jiyan เนี่ยไม่มีเลยนะครับ กด skill แล้วรอ เจ็ด วิกด skill แล้วรอ เจ็ด วิเลยอย่างงี้นะครับ ก็เลยแบบว่าทำให้เก็บพลังงานได้ค่อนข้างช้า อืม แล้วยิ่งถ้ายิ่งมอนน้อยเท่าไรแล้วยิ่งแบบล้มมอนไม่ได้เนี่ยเราก็ไม่ได้พลังงานคืนใช่เปล่าอันเนี้ย อันนี้ก็เศร้าซึมเหมือนกันเพราะกด ulti ไม่ได้ <laughs> แต่ถ้าแบบว่าอยากเล่นลื่นอยากเล่นสบาย ulti ได้ทุก rotation ครับ ก็แนะนำว่า ร้อยสี่สิบเปอร์เซ็นต์ อืมถ้าหากเป็นออฟรองไม่ได้ก็ผมแนะนำนะเปลี่ยนช่อง สาม จาก Aero Damage เนี่ยเปลี่ยนเป็น Regen พลังงานไปเลย เพราะว่าต่อให้เรา damage เยอะแต่ถ้าเรากด ulti ไม่ได้ damage เราก็ไม่ออก <laughs> ผมลองเทียบมาแล้วนะระหว่างที่แบบผมเล่นพลังงาน ร้อยสามสิบ แล้วผมใส่เป็น Aero Damage กับใส่เป็นอ่า Energy Regen แล้วไม่ใส่ Aero Damage เนี่ย damage ห่างกันเล็กน้อยครับห่างกันไม่เยอะจริงๆนะห่างกันประมาณแบบ สองหมื่น สามหมื่น ตอนกด Finale นะ อืมแต่ว่าเราจะไม่เสียเวลาที่ต้องมานั่งไล่ตีป๊อกแป๊กป๊อกแป๊กป๊อกแป๊กก่อนที่ว่าจะได้กด ulti ก็คือแบบเรา intro เข้ามาแล้วกด ulti ได้เลยอืมก็เลยอยากแนะนำว่าทำค่ารีพลังงาน ร้อยสี่สิบเปอร์เซ็นต์ ก็จะดีครับเพราะว่ามันเล่นลื่นอะอืมมันเล่นสบายแหละครับมันจะไม่อึดอัดเนาะอืมแต่ว่าอาจจะต้องหาออฟรอเป็น regen พลังงานแถมอีกนิดหน่อยเพราะว่าตัวช่องสามอะช่องคอร์สสามอะอืมเขาให้ค่ารีพลังงานได้แค่ สามสิบสองเปอร์เซ็นต์ เนาะแต่ถ้าเกิดว่าแบบใครหา regen พลังงานได้แบบค่ารีพลังงานลงทุกช่องเลยอย่างเงี้ยห้าช่องเงี้ยอะ โอเคอันนั้นอาจจะใส่เป็น Aero Bonus ก็ได้เพราะว่ายังไงก็ได้ damage เยอะขึ้นอยู่แล้วเนาะแล้วก็อย่างที่สามครับ ค่อนข้างจะหิว Heavy Bonus Attack นะครับผมเพราะว่า ตัว jiyan น่ะการกระทำทุกอย่างเลยไม่ว่าจะเป็นการกด ulti การ อ่าการกวาดในร่างควินหลงการโจมตีแบบ Finale หรือแบบการกด skill อะไรเงี้ยก็จะถูกนับเป็นการโจมตีแบบ Heavy Attack นะครับผมซึ่งก็ นั่นแหละถ้าได้ตรงนี้มาก็จะช่วยเรื่อง damage ได้ค่อนข้างเยอะแต่ถามว่าจำเป็นจะต้องไปแบบควานหาอะไรขนาดนั้นไหมก็ไม่จำเป็นขนาดนั้นครับเอาไปเราไปเน้น crit rate crit damage ค่า regen พลังงานก่อนแล้วค่อยมาหา ตรงส่วนนี้ดีกว่าก็คล้ายๆกับ Attack ครับเพราะว่า ไม่ได้แบบว่าไม่ได้ must have ขนาดนั้นเพราะว่าอย่าง Attack เนี่ยเราหาได้จากช่องหนึ่งคอสหนึ่งอยู่แล้วแต่ว่าตัว Heavy Attack เนี่ยอาจจะหายากนิดนึงแต่ก็ เห็นผลแล้วครับถ้าใส่มาก็เห็นผลล่ะอือ ส่วนเรื่องการจัดทีมของ jiyan นะครับก็แน่นอนละ jiyan เป็น ดี พี เอส หนึ่งตัวส่วน Support เนี่ยก็เลือกเอาได้เลยว่าจะเป็น Mortefi ที่จะเอามา buff Heavy Attack แล้วก็ทำ damage นอกสนามหรือจะเอาเป็นอย่างหยางที่ช่วยแพ็กมอนแล้วก็ช่วยในการแบบ regen พลังงานสำหรับคนที่แบบ ค่าพลังงานไม่ถึงแต่ว่าจะเสียเรื่อง damage ไปก็ในระดับหนึ่งเลยแต่พูดถึงตัวอย่างหยางเนี่ย damage ก็ไม่ได้น้อยนะก็พอมี damage อยู่นะครับอืม ส่วน healer ก็เลือกได้เลยครับว่า จะเอามาเติม crit rate crit damage โดยใช้ Shorekeeper หรือว่าจะเอา Attack แล้วก็โบนัสนู่นนี่นั่นอืมแล้วก็ damage เสริมนอกสนามนิดหน่อยจากโบลีน่าหรือไม่ก็ไปฉีก็ได้นะครับอืมอันนี้ก็เป็นทางเลือกในการจัดทีมของ jiyan เนาะก็จบไปแล้วนะครับสำหรับตัวละครของ jiyan นะก็รอบนี้เป็นการ rerun รอบแรกของเขาเลยนะก็เลยแบบว่าหลังจากที่ใช้งานมาตั้งแต่ patch แรกๆเนี่ยก็พอจะเห็นวิธีการเล่นแล้วก็แบบข้อดีข้อเสียค่อนข้างเยอะเลยอืม แล้วก็ jiyan อะอย่างของผมอะกว่าจะปั้นมาได้ผมก็ใช้เวลาสักพักเลยครับ รู้สึกว่าจะปั้นแบบเอามาใช้งานได้จริงๆก็ patch ของเชียงลี่เหยาเลยอะอืม <laughs> แล้วก็ด้วยความที่ว่าเป็นตัว ดี พี เอส Limited ตัวแรกของเกมเนี่ย เรื่องการที่ว่าจะตก meta เนี่ย อันนี้เลี่ยงไม่ได้อยู่แล้วล่ะ อืมอ่าอยู่แค่ว่าจะเร็วหรือช้าแค่นั้นแหละครับ เพราะอย่าง ดี พี เอส ตัวถัดมาอย่างจิ้นฉีหรือแบบเชียงลี่เหยาเนี่ยก็แบบเป็นตัวที่ทำ damage ได้เวอร์วังอลังการมาก แล้วก็เล่นง่าย นะครับ อย่างของเชียงลี่เหยานี่ก็แบบว่ารวบมอนได้เนาะด้วยการกด ulti นะครับ แต่ว่าถ้าเป็นการตรึงมอนหรือว่าแบบ รวบมาแล้วแบบเคลียร์ได้แน่ๆ ก็จะแบบ jiyan ก็จะสะดวกสบายกว่าเนาะ อืม แต่ว่าถ้าเกิดว่าใจรัก jiyan เนี่ยชอบ jiyan เนี่ยแบบอยากกดอยู่แล้วแบบตรงสเปคอยู่แล้วเป็นตัวอวยเป็น husbando ของใครเนี่ยก็กดมาเล่นได้เลยนะ ยังไงก็เล่นได้อยู่แล้วล่ะครับ ตัวอวยอืมแต่เราก็หาทางปั้นเขาได้อยู่แล้วแหละ อืมแต่ก็อาจจะต้องยอมรับไว้อย่างหนึ่งนะครับว่าแบบตัว gen ใหม่ๆที่อาจจะมาในอนาคตเนี่ยก็อาจจะเก่งกว่าเขานะอืมหรือบางทีนะครับอาจจะต้องรอ support ที่เป็น ห้า ดาว ที่แบบเป็นแบบ support ตรงสายแบบ support คู่แท้แบบคู่ของชิงลี่เหยากับหยินหลินหรือไม่ก็คู่ของเจ๋อจื้อกับหลิงหยางก็มาช่วย buff เขานะเพราะตอนนี้ support ที่แบบใช้งานกับเขาได้จริงๆอ่ะก็จะมีแค่มอเตฟี่นะครับอืมซึ่ง ก็จะเป็นแบบสาย Heavy Attack ตรงตัวอยู่แค่คนเดียวอืมแต่ถ้ามี ห้า ดาวมาช่วยอาจจะดีกว่านี้นะ อืมอันนี้ก็ต้องรอดูกันไปในอนาคตนะครับ อันนี้ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะว่าจะมาหรือเปล่าอืมแต่เท่าที่ดูก็แบบ อ่ะมี สอง คู่แล้วแหละเดี๋ยวคู่ที่ สาม คู่ที่ สี่ ก็น่าจะมาแล้วมั้งอืม <laughs> โอเคครับ ในส่วนของวันนี้ผมไปก่อนนะ ขอจบคลิปไว้แค่นี้นะครับ เราไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะ บ๊ายบายครับ